เนี่ยชีวิตฆราวาสเนี่ย นะครับ อยากรู้อยากรวยอ่ะ เป็นกิเลส เขาบอกคนคนรวยเนี่ย เขาจะไม่ดูที่ราคา สินค้า เขาจะดูที่คุณภาพสินค้า แพงหน่อยอะไรไม่ว่าเขาไม่ได้ไอ้นั่นน่ะแล้วก็ไม่โชว์ ไม่รู้เลยว่ารวย จริงๆครับ พ่อตมาทัน คนจีนเนี่ยใส่เสื้อยืดเสื้อคอกลมเนี่ยแล้วกางเกงขาสั้นชุดเดิมมาตลอด หาบของขายหาบอะไรขายเนี่ยตั้งแต่แก่ ก็ชุดเดิมดูปอนๆดูอะไรพวกนี้ที่เราชอบไปดูถูกคนจีนว่าไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กอย่างเงี้ย แต่รวยมหาศาลครับ ตั้งตระกูลรวย นั่นเพราะว่า เขาเห็นความสำคัญของการ การใช้เงิน คนไทยไม่ได้ถูกสอนให้ใช้เงินถูกสอนให้ สอนให้เปย์ สอนให้อยากได้แล้วก็เอาให้ได้ นะครับไม่อดความอดทนไม่มีมันถึงจน ดังนั้นคุณมาปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนนิสัยมือเติบไม่ได้แต่ พอกลางคนหรือไอ้นั่นแล้วคุณนั่งเดี๋ยวธรรมะจะสอนคุณเองเนี่ย เสียดายเวลา เสียดาย ที่ มีอวิชชาเยอะไม่รู้ในเรื่องความสงบและหลุดพ้น คุณจะเสียดายในเสียดายเลย ถ้าปฏิบัติมีแต่คำถามคุณจะเข้า โหมดนี้ไม่ได้ อาตมาถึงบอกโยมอย่ามาถามเลยอันนี้แปลว่าอะไรท่านแปลให้ฟังหน่อยเนี่ยอย่ามาถามอาตมาอาตมาแปลไม่ได้จำไม่ได้ แต่สภาวะอาตมาสอนได้ อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตตอนฆราวาสเนี่ยมันเคี่ยวอาตมาจะจนเห็น แต่มันยังไม่ถึงกับความเบื่อหน่ายมันอยากเอาชนะ เพราะว่าเพื่อนๆมันดูถูกไว้เยอะการถูกดูถูกเนี่ย ทำให้เรามีพลังนะครับ ไม่ยอมไม่ยอมล้มครับไม่ยอม นิสัยดื้อนิสัยทิฏฐิอาตมามันคือไม่ยอมแต่ไม่พูดไง เพราะเราเป็นคน ไม่ชอบพูดไม่เพราะแล้วก็เกลียดคนพูดไม่เพราะ ด้วยเพราะว่ามันทำให้เรา ฟุ้งซ่าน เพราะเราฟุ้งซ่านอยู่แล้วไอ้คนพูดไม่เพราะมันทำให้เราฟุ้งซ่านหนักเข้าไปใหญ่ถึงไม่ชอบ พอมาฝึกทางนี้ก็ฝึกแบบมีฤทธิ์อีก อย่างมีฤทธิ์เพราะอยากเอาชนะ บอกได้เลยครับเส้นทางชีวิตอาตมา พอในที่สุดหลวงพ่อ คือหลวงพ่อนี่ คือประวัติหลวงพ่อนี่ก็เกเรพอสมควรเลยเออ พระองค์นี้เข้าท่า นะครับพระองค์นี้เข้าท่าแบบแล้วก็ตั้งกับปรับ ปรับมาเจอ ก็อยากมีฤทธิ์นะหลวงพ่อก็อยากมีฤทธิ์แล้วก็อยากสึกไปมีครอบครัว เหมือนกัน นะครับเหมือนกันเลย แล้วพอเจอหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเดิมอย่างวิริศนะฝึกฝึกให้มัน ฝึกให้มันเป็นอ่ะ ถ้าฝึกกสิณดิน แล้วฝึกแผ่เมตตา นะครับแผ่เมตตาสำคัญนะครับ ชีวิตคุณติดอับตกอับลำบากยังไง แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล สำคัญมากมันพลิกชีวิตคุณมาก หลวงพ่อเนี่ยแหละ แค่ข้าจะตายจะตายสองสามครั้งแล้วอ่ะ แล้วอธิษฐานจิตเพราะคนมีบุญเก่าอันนี้คือพูดถึงคนมีบุญเก่าถึงอธิษฐานจิตแล้วแคล้วคลาดนะครับ แต่คุณฟังตรงนี้แล้วคุณแยกไม่ออกว่าคุณไม่มีของเก่ามาเลยไม่เคยสงบเลย ก้าวร้าวหยาบคายอะไรพวกนี้คุณมันบอกพื้นฐานคุณเลยของเก่ามันน้อย คุณไม่ได้มาจากเทวดาที่แบบมาแล้วก็ชอบสุภาพเรียบร้อยคุณไม่ได้จาก จุติจากเทวดาคุณขึ้นมาจากนรกอ่ะ มันถึงต่างกันนะครับมันเทศเทศลึกไม่ได้ เพื่อนนะแต่สมัยเนี่ยเนี่ยทุกคนต่างโทรกันมาบอกท่าน รู้จักจำคนนั้นได้ไหมคนนี้ได้ไหม เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วทุกคนรวยทั้งนั้นครับ ถัดมาก็เออไม่รู้ทำไงก็ถึงหมอแล้วก็ก็ก็ถึงหมอแล้วก็ว่าไป นะครับรวยทั้งนั้นนะครับอาตมานี่ไม่ไม่มีตังค์เพราะว่าเป็นลูกข้าราชการ ที่เรียนได้ก็คือสวัสดิการของราชการเท่านั้นเนี่ย ราชการชั้นกลางไม่ได้ราชการผู้ใหญ่ พอมานั่งปฏิบัติได้ทวนแล้วโอ้โหขอบคุณ ขอบคุณชีวิตหลายๆข้อเลยคือเวทนาเนี่ยพอคำว่าเขาพอเรียนเรื่องเวทนาแล้วก็โอ้โหเข้าใจมากเลยถ้าไม่ได้เวทนาแล้ว ใจไม่มั่นคงไม่หนักแน่นพอนะครับ ถึงบอกโยมผู้ชายเนี่ยระวังคำนี้ให้ดี เมื่อกูดีไม่ได้กูก็ไม่ดีระวังคำนี้ให้ดีเพราะไอ้กูดีไม่ได้เพราะคุณโดนเวทนาเต็มที่ มาบอกก็เลยว่าไต่บาตรให้อาตมาเลยนะครับเมื่อกูดีไม่ได้กูก็ผ่านพะโลล้างบางหมดเลยเนี่ยอย่าพลาดนะครับ อาตมาผ่านมาแล้วเกือบ ดีที่มีคนดึงสติ นะครับเพื่อนฝูงดีๆดึงแต่เพื่อนฝูงดีๆจำไม่ได้ครับ จำแต่เพื่อนฝูงไม่ดีทั้งนั้นแล้วก็แค้นแล้วก็จะเอาคืน เหมือนก็ถึงฝากโยมผู้หญิงอ่ะโยมผู้ชายดีไม่ดีทิ้งโยมไปอยู่คนเดียวเลี้ยงลูกเนี่ยแค้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักวันกูจะเอาคืนระวังให้ดี เปลี่ยนวิถีเปลี่ยน mindset นะ ถ้าคุณอดทนได้ดีแล้วมันบุญมันจะคูณสองครับ ชีวิตอาตมาพิสูจน์มาแล้วครับ มันจะผลักให้มาเออ อยู่ดีอยากบวชเฉยๆมันเบื่อเบื่อโลกมาเอาเอาไม่ชนะทันที คนก็ ไม่ให้ความสำคัญดูถูกเนี่ย โยมผู้หญิงก็บอกโอ้โหไปเพื่อนร่วมงานนี่ถล่มตัวเองทั้งนั้นดูถูกทั้งนั้น ฟังชีวิตอาตมานะครับ คุณหนักแน่นให้ดีๆแล้วเดี๋ยวพลิกเลย มันจะคูณสองเลยเกลี่ยเวทนาให้ได้ ต้องอยู่ให้รอด คำเดียวเลยครับและอยู่ให้รอดแล้วก็ อยู่รอดโดยไม่เบียดเบียนใครไอ้ตัวเองลำบากอย่างช่างมัน เพราะตัวเองก็มีความรู้แค่นี้ลำบากก็ช่างมันแต่ไม่เบียดเบียนใคร นี่คือข้อดีอาตมาดังนั้นฝากโยมผู้ชายกูดีไม่ได้กูก็จะเบียดเบียนเผาผลาญล้างผลาญเขาหมดเนี่ย พลาดครับ เฉลยแล้วนะวันนี้ทำไมที่เทศเทศมาเยอะๆเนี่ยคำสั้นๆเนี่ยโยมบางคนก็เข้าใจบางคนก็ ไม่เข้าใจเนี่ยวันนี้เฉลยนะ เฉลยแล้วอันนี้จบแล้ว